ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับ
ครัวคุณต๋อย
ขอบคุณมากๆนะครับ
มาแล้วจ้ามาแล้ว
เรามาแล้ว เรามาพร้อมกับความอร่อยมาพร้อมกับสิ่งต่างๆมากมายอ๋อครับเฮ้ย
ยังไม่มายังไม่มายังไม่มา
อ๋อไม่มียังไม่มายังป่วยอยู่
ป่วยอยู่ครับ
ยังป่วยอยู่นะครับ คาดว่าไม่น่าจะ
ไม่น่าจะอยู่อีกนานๆเพราะว่าเดี๋ยวก็หายแล้วครับ
<laughs> หมายถึงจะไม่อยู่โรงพยาบาลนาน
ไม่อยู่โรงพยาบาลนาน
เดี๋ยวก็หายแล้วครับใจเย็นๆนะครับสำหรับคนที่เป็นแฟนไม่ต้องกลัวนะครับเราไม่ได้ทิ้งกันเขาไม่มาเราก็ดีใจนะครับเราก็เอ้ยไม่ใช่เด็กเขาไม่มาเรา
หายแล้วครับ ครับ ไม่ใช่ดิแล้วไม่มาเราก็เสียใจ
ก็เสียใจเราก็คิดถึงเราก็
ครับ
ไหว้พระทุกวันสาธุสาธุ
ขอให้หายขอให้หาย
ขอให้อยู่นานๆขอให้อยู่นานๆเราก็ไหว้ทุกวันเลยนะครับ
ครับ
ทำงานต้องมีความสุขทำงานต้องมีจิตใจแบบนี้ระหว่างที่เขาป่วยท่านเชื่อไหมวันหนึ่งเนี่ย24 ชั่วโมงพวกผมโทรกี่หนให้ทาย ผิด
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 ผิดผิดผิดกี่หนกี่หน
คุณโทรเอาจริงๆเลย
ผิดไม่ใช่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 
24 ชั่วโมงคุณโทรกี่หน
ยังไม่ได้โทรเลย
คือเราอะ ให้สิทธิ์เขาในการพักผ่อน
คือโทรไปมันก็ไม่รับอ่านหนูให้ดูเลยก็ได้เนี่ย
ไม่ใช่เขาไม่รับเขารับไม่ไหวอย่าไปว่าเขาไม่รับแต่ไม่ต้องห่วงครับเมียเขารายงานตลอดเพราะเมียเขาเป็นผู้จัดการมรดกเมียเขาคอยดูแล
ใช่ใช่ใช่ ใช่ ใช่ ตอนนี้เนี่ยสอก้อยเนี่ยนะพยายามตัดสายน้ำเกลือมั่ง
<laughs> อย่า
ตัดสาย
ตายอย่าเลยไปนี่ดีกว่าครัวคุณต๋อยยกทัพตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่2
ตลอด ยกทัพ
พฤษภาคมนี้
ครับที่เซ็นทรัลอุดรนะครับลานกิจกรรมชั้นหนึ่ง
ครับ
รวมร้านค้านะครับความอร่อยทั้งอาหารหวานคาวกว่า60ร้านนะครับและที่สำคัญกว่า400เมนูครัวคุณต๋อย Selected ก็เด็ดห้ามพลาดครับ
อย่าพลาดขอเชิญพี่น้องชาวอุดรนะครับและพี่น้องชาวจังหวัดใกล้เคียงและพี่น้องชาว
ใกล้เคียง
ประเทศเลยนะ
สปป.ลาวก็ได้
สปป. ลาวขอเชิญมาเลยนะครับมาร่วมกันมาสนุกสนานกันที่นี่อีกไม่กี่วันแล้วนะครับจนถึงวันที่2เท่านั้นเองนะครับไปกันสำหรับคนที่อยู่ในกรุงเทพวันนี้อร่อยแถวนี้ของเราเราก็ไปพบกับความเก่าแก่
ครับ โอ้โห
ร้านนี้จริงๆเปิดมาไม่นานหรอกแต่สูตรนี้มันเก่าแก่มาตั้ง50 กว่าปีแล้ว
ครับ
มันเป็นสูตรที่เก่าแก่มากแล้วเอามาทำเปิดตรงนี้ไม่นานแต่สูตรนี้มันเก่าแก่ 50 กว่าปีเพราะฉะนั้นความอร่อยแบบนี้มันอร่อยแน่นอน
ครับ แน่นอน
เพราะฉะนั้นอร่อยแถวนี้ของเราวันนี้จะไปกันที่ถนนเพิ่มสิน
เพิ่มสินร้านเตี๋ยวไก่ตุ๋นเตาถ่านครัววัลดาครับ อยู่ริมถนนใกล้ๆกับซอยเพิ่มสิน 41 หรือจะปักหมุดตามชื่อร้านก็จะเจอเลยครับ ไก่ตุ๋นเตาถ่านนะครับเป็นสูตรที่คุณพ่อเนี่ยทำขายมากว่า50 ปี แต่ตัวคุณวรดาเองเนี่ยเคยช่วยทำตอนสมัยเด็กๆนะครับแต่พอแต่งงานมีครอบครัวก็มาเป็นเถ้าแก่เนี้ยเป็นเจ้าของโรงงานก็เลยไม่ได้ทำสืบทอดต่อ แต่ยังคงทำอาหารเลี้ยงลูกน้องนะครับในโรงงานทำอาหารไปทำบุญรสมือก็เป็นที่ติดอกติดใจของคนทุกๆคนเลยนะครับ จนมาถึงยุคโควิดนี่แหละครับที่จะทำให้ชีวิตเขาเนี่ยพลิกผันอีกหนึ่งรอบ จึงได้นำสูตรไก่ตุ๋นเตาถ่านของคุณพ่อเนี่ยขึ้นมาทำใหม่ ร่วมกับลูกน้องขายที่หน้าโรงงานอีกครั้งหนึ่ง เมนูที่ร้านนะครับมีทั้งกะเพราไข่เยี่ยวม้า หมูกระเทียม หมี่แห้งไก่ตุ๋นบะหมี่น้ำเกาเหลา และที่ห้ามพลาดนะครับคือเล็กน้ำไก่ตุ๋น เคล็ดลับครับ สูตรโบราณจะปรุงแต่งน้อยครับ หลักๆ คือแค่3 เกลอและเครื่องปรุงอีกนิดหน่อยนะครับ เพื่อให้น้ำซุปเนี่ยรสชาติละมุน ส่วนน่องไก่แล้วก็สะโพกไก่เนี่ยครับนำมาจี่ก่อนเพื่อกักเก็บความชุ่มชื้น และยังทำให้ได้ทรงสวย ต้องประณีตนะครับ ทำตามแบบโบราณทุกขั้นตอน ใช้เตาถ่าน ตุ๋นไฟอ่อนๆประมาณ 1 ชั่วโมงครับ ก็จะได้ความหอมแบบจัดเต็ม เนื้อนุ่มแต่ไม่เละ มาแถวนี้นะครับ ถนนเพิ่มสินห้ามพลาดครับ ร้านเตี๋ยวไก่ตุ๋นเตาถ่าน ครัววัลลดา เปิด 7 โมงปิดบ่าย 2 โมงครึ่งวันนี้อยู่ในรายการเลยครับ
นี่เลยนะครับนี่เลยนะครับและที่สำคัญที่สุดเลยที่อยู่ในรายการนี้มาเองไม่ได้นะฮะเจ้าของร้านน่ารักมากเป็นคนนำมาเองครับนี่ครับทั้งสองท่านเลยนะครับ
ฮะ นี่ฮะ แต่ว่าคุณวรดาไม่ได้มานะ
ครับผม
พี่ผู้หญิงนี่พี่นอม
ครับ
มือขวา
ครับ
นะครับตัวนี้เฮียจะเป็นเจ้าของคุณพี่วรดาหนูงงไหม เป็นแฟนพี่วรดา
นี่คือแฟนคุณวรดา
ใช่แต่
ส่วนน้องน่ะเขาเป็นคนที่ช่วยทำงานที่คุณมาบอกมือขวงมือขวาไม่ได้มันจะกลายเป็นเขามีสามมือมันไม่ถูกต้องแต่ที่ถูกต้องอยู่ตรงนี้ปุ๊บถอดก่อนผมถอดก่อน
ใช่มือขวาครับ อ๋อ อยู่ตรงนี้ฮะเอาแยะเอาแยะ
เดอดีดงดีเดอดีดงจะขึ้นจะลง
กินจะพับ
ท่านผู้ชมครับ การที่ทำอะไรแบบโบราณโบราณนี่ท่านดูนะถ้าดูเนื้อมันสิ
เขาตุ๋นไง
ท่านผู้ชมดูท่านก็บอกเฮ้ยใครเขาตุ๋นก็เป็นอย่างนี้ทั้งนั้นอ่ะใช่ผมไม่ได้ว่าอะไรแต่น้ำมันดิครับน้ำที่เมื่อกี้คุณโก้อ่านไปเมื่อสักครู่นี้ครับมันเป็นความเนียบนุ่มจริงๆนะครับ
ฮะ คืออยากจะบอกว่าสูตรโบราณเนี่ยเขาไม่ได้ใส่อะไรเยอะเลยนะ
ผมจะบอก ใช่ใส่สามเกลือเท่านั้นใส่พลนิกรกิมหงวนเท่านั้นนะครับ
แค่ 3 เกลอ เอาไม่ใช่ฮะไม่ใช่ฮะอันนั้นคือบทที่ประพันธ์ที่เขาเขียนมา
เขาเรียกหัสนิยาย
หนูไม่รู้จักครับบทคือที่เขาเขียนขึ้นมาแล้วครับ
บอกว่าเขาเรียกหัสนิยาย
น่า นั่นแหละฮะตามที่อาพูดอะฮะ
โอ้โหท่านผู้ชม ผมพูดตรงๆเลยนะ
เนื้อเขายุ่ยนะเนาะ
มันนวลมากฮะแล้วก็ไอ้เส้นของเขาที่เขาพูดเนี่ย นี่แสดงว่าร้านนี้ซื้อเส้นนี่เส้นประจำเลย
เขาทำให้ใหม่นะแต่หนูเนี่ยหนูจะทะเลาะกับเจ้าของร้านขายก๋วยเตี๋ยวนี่หลายรอบแล้ว โดยเฉพาะร้านนี้นะหนูบอกเลยเนี่ยเตี๋ยวไก่ตุ๋นเนี่ยถ้าหนูไปนะ ทำให้ถูกด้วย
ทำไมอ่ะ
หนูบอกว่าหนูบางทีหนูไปร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ยหนูไม่กินเลยเพราะทำมาไม่ถูกใจหนู
ทำไมอ่ะ
หนูบอกว่าเล็กแห้งเล็กแห้งนะเอาเส้นไปลวกให้เปียกซะอย่างนั้น ผมบอกแห้งมันแห้ง
ท่านผู้ชมที่ดูรายการนะครับที่ทำร้านอาหารถ้าไปเมื่อไหร่นะครับเอาอย่างนี้ให้มันเลยครับนี่เอาอย่างนี้ให้ไปเลยนะฮะไม่ต้องลวกไม่ต้องอะไร
ก็ลวกเล็กแห้งเลยเอาไปลวกให้เปียกเลยนะ
ผมบอกตรงๆก่อนเลยว่าอร่อยมากคนที่อยู่แถวนั้นโชคดีจริงๆ
จริงๆ
ไปร้านนี้ได้เลยนะครับเปิดตอน 7 โมงแล้วก็ปิดตอน 2 โมงครึ่ง
บ่าย 2 โมงครึ่ง
บ่าย 2 โมงครึ่งดูเจ้าของสิครับ2 โมงครึ่งไปแล้ว
นอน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 
ไม่ไหว นอนแล้วครับนอนแล้วนอนเจ้าของบอก
แต่ที่โชคดีแน่ๆนะครับจังหวัดอุดรธานีนะครับครัวคุณต๋อยยกทัพครับตั้งแต่วันนี้จนถึง2 พฤษภาคมนะครับที่เซ็นทรัลอุดรลานกิจกรรมชั้นหนึ่งนะครับร้านอาหารหวานคาวเยอะแยะมากมายกว่า60ร้านค้าและกว่า400เมนูห้ามพลาดครับกับครัวคุณต๋อย Selected
อย่าพลาดนะครับไปกันนะครับพี่น้องแต่คนที่อยู่กรุงเทพอย่าลืมไปร้านเขานะครับ
ถนนเพิ่มสิน
อร่อยจริงๆครับถนนเพิ่มสินชื่อร้านเขาชื่อร้านอะไรคุณรู้ไหม
เตี๋ยวไก่ตุ๋น
เตาถ่านด้วย
เตาถ่าน
อย่าพลาดครับ
สูตรคุณวรดาด้วย
โอ้มีเยอะงั้นเติมอีกสัก5
เยอะ
อย่างแล้วกันอย่าใส่เข้าไปเยอะๆเลย <laughs> ชื่อร้านยาวป่ะเอาเป็นว่าเตี๋ยวไก่ตุ๋นแล้วกันถนนเพิ่มสินอร่อยสุดๆพักตรงนี้สักครู่พบกับสิ่งที่น่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ
ครับ ใช่ครับ
ขนมปังแฮมชีสครับ
เป็นขนมปังที่นุ่ม
อร่อยน่าทานเลย
มันอร่อยมาก
น่าส่งเสริมจริงๆ
มันมีที่รองสองอันแต่ว่าขนมปังมีอันเดียวหายไปไหนอันนึง
ครัวคุณต๋อย